โอเคทุกคนอยู่กับผมเอง Epehlios นะทุกคนนะก็ ปีนี้ก็ อีกสามสิบนาทีเนาะก็เราจะปีใหม่แล้วเนาะครับนะเออ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าเออขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะทุกคนนะที่ทุกคนแบบกดติดตามกดทุกอย่างให้ผมเนาะเออกด LIKE กดอะไรพยายามกดให้ผมนะครับนะเออพยายามมาติดตามคลิปผมเรื่อยๆนะครับนะก็ขอบคุณมากเลยนะทุกคนนะ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะทุกคนนะปีหน้าก็ขอให้ดีขึ้นนะทุกคนนะขอให้เป็นปีหน้าเป็นปีที่ดีนะครับนะ อ่าก็มาอวยพรไว้ก่อนนะทุกคนนะปีนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะทุกคนนะปีนี้ก็ยังติดหลายๆอย่างอยู่นะครับนะเออเขาก็ติดจุดพลุอยู่นะครับทุกคนนะอ่ะก็ยังติดหลายๆอย่างอยู่นะครับนะก็จะพยายาม รีบทำให้มันเร็วขึ้นนะครับนะมันจะได้แบบ ไอไปไปได้เร็วขึ้นนะครับทุกคนนะขอเลือกปั๊บแป๊บนึงนะครับนะ ก็ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับทุกคนนะอ่าสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นะทุกคนนะขอให้มีความสุขนะครับทุกคนนะก็ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะทุกคนนะใครที่ <coughs> เรียน เรียนอยู่นะครับนะก็ ขอให้ <coughs> ประสบความสำเร็จในการเรียนนะทุกคนนะก็ไม่ต้องคิดมากนะครับทุกคนนะไม่ต้องคิดมากเรื่องเรียนนะครับนะ เรื่องเรียนก็เอาไว้ลองๆหน่อยนะครับนะส่วนเรื่องหลักก็คือเราคิดว่าเราจะทำยังไงต่อในอนาคตนะครับนะก็ส่วนใครแล้วก็ใครที่ทำงานนะทุกคนนะก็ขอให้ตั้งใจทำงานต่อไปนะทุกคนนะขอให้งานของคุณมีการอัปเกรดหรือแบบ หลายๆอย่างนะทุกคนนะพวกแบบ เอ่อหน้าที่การงานอัพดีขึ้นนะทุกคนนะก็ขอให้ดีขึ้นหลายๆอย่างนะทุกคนนะก็เดี๋ยวใกล้จะแพ้แล้วเนี่ยช่างมัน นะครับนะก็ขอให้ทุกอย่างขอให้ทุกคนมีความสุขนะทุกคนนะสำหรับปีนี้นะทุกคนนะถ้าใครที่วางแผนทำอะไรต่อก็ขอให้คุณทำได้นะทุกคนนะทำได้สำเร็จนะทุกคนนะ นะครับนะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะทุกคนนะโอเคคลิปนี้ก็สั้นๆนะทุกคนนะมาอวยพรก็ไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้แบบคลิปสั้นๆนะทุกคนนะอืม จุดจุดดังนิดนึงนะทุกคนนะ แล้วก็ปีนี้ก็ ผมยังเตรียมแผนอะไรไม่ได้มากด้วยนะครับทุกคนนะก็คลิปก็ยังลงไม่เยอะเลยนะครับทุกคนนะแล้วปีหน้าเราเริ่มใหม่นะครับทุกคนนะก็ปีหน้าเราจะได้มาไลฟ์แล้วเราจะมานั่งคุยกันนะทุกคนนะปีหน้านะครับนะโอเคทุกคน นะครับทุกคนนะถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนนะกดตามให้ผมด้วยนะทุกคนนะเพื่อที่ปีหน้าเราจะได้คุยกัน นะครับนะจะได้มานั่งคุยกันอย่างนี้นะครับนะโอเคนะทุกคน ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีนะอวยพรหลายรอบจังนะอวยพรหลายรอบเยอะๆเยอะๆนะอวยพรเยอะๆมันจะได้ ทำให้ทุกคนแบบ ประสบความสำเร็จจริงๆนะครับนะ เออ นะครับนะ ก็เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนนะ คลิปหน้าก็ไม่ใช่คลิปหน้า คลิปของปีหน้านะทุกคนนะ คลิปของปีหน้า คลิปของปีหน้าก็จะเป็นยังไงนะทุกคน ก็น่าจะเป็นรีวิวตัวละครเนาะ ก็ยังไม่ครบเลยนะสำหรับอนิเมะเอ่อ เอเวนเจอร์นะครับทุกคนนะ อ่า ก็ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน See you again next time. Bye.